ระวังล้ำหน้าเช็คล้ำหน้าด้วย
เออ
พับสนามเล่นแล้ว
อืม อันนี้ประถมกับมัธยม <laughs>
เอาเอา
ประถมป่ะอืม อืม
เอาทุ่มเลยมันสามตัวนู่นไอคอน เอามาบอลแล้ว
เอาแล้วฉีกนั่นน่ะไปหน้าเลยนะบอกเออ
ไอคอนนั่นแหละคอนคอนห้อยอยู่นั่นแหละ
เออ
คอนมันต้องมา คอนอยู่ด้านหลังเลยนะ คอนห้อยไปคอน
เบิกข้างเลยเออแหละไปวิ่งอืม
เออ
อืม
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์อยู่หน้าเอออยู่ตรงนั้นแหละพิมพ์อยู่นั่นแหละอย่าอยู่คู่กัน
เขาครับดูกดดันเขาก่อน
ไป
คนหนึ่งก่อนเออ
เออ ถอยพิมพ์ถอย พิมพ์ถอยตำแหน่งตัวเอง
ดูดูดูประกบเขาเขาก่อนเออ ดู
อาแดงทุ่ม
นินจาทุ่มเลยนินจาเร็วจับแล้วเนี่ยมีกว้างนะแล้วเพื่อนเราข้างหน้าเร็ว
คอนไป
ฉีกข้างเลยไปไต่เส้น
คอนไปนู่นเลยเดี๋ยวบอลไป
โอ้ ไม่ถูกเลยทุ่มอ่ะ
พิมพ์ พิมพ์อ่านแล้วด้วยพิมพ์
เปลี่ยนข้าง
ไอ้คอนนั่นแหละคอนไม่ต้องลงคอนอยู่นั่นแหละบอลไปแล้วนั่นน่ะเห็นไหม ล็อก
เปิดข้าง
เออ
อืม เฮ้ยออกัสอยากเล่นตำแหน่งไหนออกัสดูซิอยากเล่นตำแหน่งไหน หืม ฮะ ไม่รู้ว่านี่ชอบตำแหน่งไหนมีหน้าเหรอ
กลางกลางไปไหน
หืม กลางเออมันต้องคล่องนะมึง ดูกลางไม่ต้องฝึกศึกษาให้มันคล่องของเขาอืม
ไปให้หนูเออ